สวัสดีครับ เรามาดูการใช้ WPS Office กันนะครับ ถ้ายังไม่มีโปรแกรมนี้อยู่ในเครื่องก็เข้า Google นะครับ แล้วก็ค้นคำว่า WPS Office ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ให้เราเข้าไปที่อันแรกเลยนะครับ ก็คือ WPS Office Free Office Download for พี ซี and Mobile เนี่ยนะครับ เข้าไปเลย พอเข้ามาตรงนี้เนี่ยเราก็กดดาวน์โหลดฟรีตรงนี้เลย พอกดดาวน์โหลดฟรีอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นให้เราโหลดนะครับ ก็เซฟไฟล์ไป จะสังเกตว่าไฟล์เนี่ยค่อนข้างเล็ก สี่จุดหก เมกะไบต์ อันนี้ก็ไม่ต้องดีใจครับ เพราะว่าถ้าไฟล์เล็กอย่างเงี้ยเดาไว้ได้เลยนะครับ ว่าเดี๋ยวมันจะต้องไปไปโหลดโปรแกรมตัวจริงๆอ่ะตัวเต็มนะครับ ออนไลน์มาแล้วก็มาลงมันถึงจะทำงานได้นะครับ ตัวเล็กๆตรงนี้ก็คือเหมือนตัวตัวเริ่มต้นนะครับ ให้มันดาวน์โหลดแล้วก็มาติดตั้งอีกทีหนึ่งเราก็เซฟไฟล์ตรงนี้ไปก่อนนะครับ ก็เซฟไฟล์ไปเสร็จแล้วพอได้ไฟล์ที่สมบูรณ์เราก็ดำเนินการติดตั้งโปรแกรมนี้ให้สำเร็จนะครับ หลังจากเราติดตั้งโปรแกรมแล้วมีไอคอนบนเดสก์ท็อปของเราแล้วนะครับ เราก็เรียกโปรแกรมออกมาใช้นะครับ มันจะถามอะไรให้เป็นพรีเมียมอะไรไม่ต้องไปเอาครับ ไม่ต้องไปเอาแล้วก็กดข้ามอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องพรีเมียมไม่ต้องอะไรเลย พอกดเข้ามาเนี่ยมันก็จะเจอหน้าแบบนี้นะครับ เราก็เลือกจริงๆ มันก็มีทั้ง Document ทั้ง Spreadsheet แล้วก็ Presentation มี พี ดี เอฟ ด้วย เราก็กดตรงเนี้ย Spreadsheet ออกมา มันก็จะถามว่า เอ้ย จะเอาเทมเพลตแบบไหนไหมอะไรเงี้ย เราไม่เอาครับ เราเอา blank เลยนะครับ ตรงนี้ก็เขาก็จะทักทายเราบอกว่าไอตัว WPS Office เนี่ยไม่ใช่ default โปรแกรมที่จะเปิดไฟล์พวก Excel พวกอะไรเงี้ย เราก็บอกเออไม่ต้องเอาก็ปิดไปเลยนะครับ ถ้าไปกดโอเค เดี๋ยวต่อไปนี้มันจะมาเปิดในนี้หมดนะครับ ไม่ต้องกดโอเคอะไรปิดไปเลยครับ ตรงนี้อ่ะมันก็จะเป็นตารางขึ้นมาหน้าตาคล้ายๆ Excel เลย อันดับแรกสุดผมเลือกทั้งหมดก่อนทั้งชีตตรงนี้ผมเลือกทั้งชีตเลยนะครับ แล้วผมก็แก้แก้ฟอนต์ตรงนี้นะครับ เป็นฟอนต์ไอ้ Times อ่ะนะครับ Times นะครับอ่าแก้เป็น Times นะครับ แล้วก็ตรงนี้ขนาดมันเป็น สิบเอ็ด อยู่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเรารู้สึกว่าตัวมันเล็ก เราก็ก็ซูมให้มันใหญ่ขึ้น ก็ view แล้วก็ zoom in zoom in เราก็เลือกได้นะครับ ว่าจะเอากี่เปอร์เซ็นต์ ผมเอา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนก็ได้นะครับ อ่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ใหญ่ขึ้นมาพอสมควรแล้ว ทีนี้เราก็เลียนแบบไอตัว Math Module ที่เราทำไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือหาค่า pi ค่า e อะไรเงี้ยนะครับ ดูว่ามันมันใช้ยังไง ถ้าเราจะหาค่า pi ก็พิมพ์เท่ากับเลยครับ เท่ากับนี่ก็คือเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นตัวเลขนะครับ ไอตัวไอตัว expression ที่มันอยู่ข้างหลังเนี่ยมันได้ค่าเท่าไหร่มันก็ออกมา เวลาเราจะหาค่า pi เนี่ยไอตัว spreadsheet ของเราเนี่ย WPS เนี่ยนะครับ มันน่าจะเหมือน Excel นะครับ ก็คือมันไม่ใช่ case sensitive คุณพิมพ์ตัวใหญ่ตัวเล็กมันผลเหมือนกัน ก็พิมพ์ pi แล้วก็เปิดวงเล็บปิดวงเล็บน่าจะเหมือน Excel นะครับ ตรงนี้น่าจะออกมาได้ สามจุดหนึ่งสี่ อะไรเนี่ยแหละ เห็นไหมครับ ได้ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้า อ่ะดูที ตรงเนี้ยคุณมาดูว่ามันใช้สูตรพิมพ์สูตรยังไงจะเห็นเนี่ยตรงเนี้ยนะครับในตัวไอ้ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมครับ เท่ากับ pi นะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บปิดวงเล็บ เมื่อกี้เราพิมพ์ตัวเล็กเห็นไหมครับ มันจัดเป็นตัวใหญ่ให้เราเลย ไอตัวความกว้างของช่องเนี่ยมันก็จัด auto ให้เราเลยนะครับ ออกมาเนี่ยก็โอ้โหกี่ตำแหน่งเนี่ยทศนิยม เก้า ตำแหน่ง ตรงนี้เราก็บอกว่าเอ้ยถ้าเราไม่อยากได้ เก้า ตำแหน่งทำไงครับ ก็มากดระบายตรงนี้นะครับ แล้วคลิกขวาเข้าไปนะครับ คลิกขวาปุ๊บ มาที่ format cell นะครับ หน้าตาคล้ายๆ Excel เลยนะครับ ก็เลือกครับ number เอา หก ตำแหน่งก็เนี่ย default มันอยู่ที่ สอง นะครับ ก็เพิ่มเป็น หก ก็ได้แล้ว ทีนี้ถ้าเราจะเอาช่องให้มันกว้างเท่าๆกับเขาทำไงเนี่ย ก็คือจะกำหนดเองก็ได้นะครับ ถ้าจะกำหนดเองอ่ะอยากดูว่าตรงนี้มันกว้างเท่าไหร่อยู่ก็เนี่ยมาเนี่ยคลิกระบายทั้งคอลัมน์แล้วก็เนี่ยคลิกขวามาดูความกว้าง แปดจุดสี่สาม โอ้โห เหมือนเหมือน Excel เลยเริ่มต้นที่ แปดจุดสี่สาม อ่ะทีนี้ถ้าเราอยากจะให้ทุกช่องเป็น แปดจุดสี่สาม ก็ระบายทั้งชีตนะครับ แล้วก็เนี่ยมามาที่คอลัมน์ใดคอลัมน์หนึ่งก็ได้คลิกเมาส์ขวานะครับ แล้วก็กำหนดความกว้างเข้าไปนะครับ อันนี้อ้ออันนี้มันมาเนี่ยเราเราคลิกที่ที่คอลัมน์ตัว A เนี่ยนะครับ มันมาที่ของตัว A เลย สิบ สิบสองจุดหนึ่งสี่ นะครับ แต่ตรงนี้ไม่เอาละเอาเอาเท่าไหร่ดีเอาสัก สิบ ก็ได้ สิบ เห็นไหมพอ สิบ ปุ๊บทุกคนทุกคอลัมน์ สิบ เหมือนกันนะครับ แล้วอยากให้ตัวเลขอยู่ตรงกลางทำยังไงครับ มาที่ Home เนี่ยนะครับ แล้วก็บอกให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลางได้ไหมอ่ากดอย่างนี้อยู่ตรงกลางนะครับเนี่ยเห็นไหมไอตัวนี้เอ่อไอตัวนี้อยู่แนวดิ่งอ่ะแนวดิ่งอยู่ตรงกลางไอตรงนี้ก็คือแนวแนวนอนอยู่ตรงกลาง เอาล่ะ อันนี้เราได้ค่าพายแล้ว ถัดมาถ้าเราจะหาตัว e อะครับ ตัว e ก็ง่ายๆครับ เท่ากับอะไรครับ exp แล้วก็หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด สองแปดหนึ่งแปด อะไรเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อสักครู่นี้เรา format ไว้แค่เซลล์เดียว ถ้าเราอยาก format ทั้งคอลัมน์ก็นี่ครับ ระบายทั้งคอลัมน์ แล้วก็ไอตัวเออจะหาตัวเลขยังไงเนี่ยเอา format cell อยู่นี่นะครับ format cell ก็ number ก็เลือกเป็น หก ตำแหน่งเหมือนกันก็ได้นะครับ อย่างนี้ เห็นไหมครับ ก็เป็น หก ตำแหน่งเท่าๆกันแล้ว ทีนี้ถ้าอยากจะหาค่าไซน์ไอไซน์พายส่วนหกนะครับ อันนี้เราเลียนแบบเลยไซน์พายส่วนหกก็พิมพ์ไปเท่ากับอะไรครับไซน์เปิดวงเล็บพายเปิดปิดวงเล็บนะครับ ส่วน หก ปิดวงเล็บอีกทีหนึ่งก็ Excel ก็ใช้หน่วยเรเดียนเหมือนกันนะครับ ก็ enter ไปต้องได้ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็เป็นทศนิยม หก ตำแหน่ง เพราะเมื่อสักครู่นี้เรา format ไอตัวทั้งคอลัมน์นี้ไว้แล้วนะครับ ว่าให้แสดงตัวเลขเป็นทศนิยม หก ตำแหน่งสำหรับการเปลี่ยนไอตัวเลขเป็นเรเดียนเป็นองศาอะไรอย่างนี้ผมผมไม่ทำแล้วกัน เพราะว่าตรงเนี้ยเออมันมันก็ต้องใช้สูตรที่คุณต้องจำมา มันไม่ได้มีตัว คำสั่งง่ายๆ เหมือนเหมือนใน Python หรืออาจจะมีแต่ผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ใช้ เพราะว่าเราใช้หน่วยเรเดียนอยู่แล้ว เดี๋ยวเราเวลาเราทำอะไรเนี่ยเราก็ซัดมาเป็นหน่วยเรเดียนแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นผมไม่ต้องมาเปลี่ยนอีก ก็ไม่ไม่จำเป็นที่ต้องมามารู้อะไรมาก ก็ใช้ไปเลยนะครับ เพราะว่าผมเวลาผมผมใส่ Input เข้ามาเนี่ยผมจะใส่เป็นเรเดียนอยู่แล้ว ก็ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นนะครับ ส่วนทางด้านขวานี่ถ้าใครคิดว่ามันเกะกะก็ก็ปิดปิดไปก็ได้นะครับ เนี่ยมันก็จะเหลือที่เยอะขึ้น โอเคนะครับ อันนี้สำหรับการใช้งานพื้นๆนะครับ แล้วก็ล้อเลียนกับ Python เมื่อสักครู่นี้เลย ส่วนการใช้งานอื่นๆ ที่จะต้องใส่สมการมีตัวไอ้ superscript มี subscript อะไรนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้คลิปถัดๆไปนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยทำให้ดูนะครับ